สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บุญ News ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชมบุญ News ได้ทาง Facebook Boonnews YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ต้องใช้สติกับปัญญา นักสร้างบารมีต้องเข้มแข็ง ต้องใช้สติกับปัญญาของเรา อย่าไปท้อแท้ อย่าท้อถอย อย่าน้อยอกน้อยใจ วิตกกังวล คิดว่าบุญไม่ช่วยเรา เราทำมาตั้งเยอะอย่าไปคิดอย่างนั้น คิดผิดแล้วคิดใหม่ได้ เรายังมีเนื้อ มีหนัง มีกายมนุษย์อยู่ ความคิดที่ผ่านไปแล้ว ก็แล้วไป แต่เดี๋ยวนี้คิดใหม่ พูดใหม่ ทำใหม่ สักวันหนึ่ง จะเป็นวันแห่งชัยชนะของเรา ในช่วงนี้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เพื่ออุทิศบุญกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เพื่ออุทิศบุญกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อสืบสานอริยประเพณีนี้ให้สืบทอดต่อไป ในการนี้ทางวัดพระธรรมกายได้ถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้สาธุชนทั่วโลกได้มีโอกาสร่วมประกอบพิธีกรรมไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม และนำคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหาร ทั้งยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันอธิษฐานจิต
หมู่ใหญ่ในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเดินตามรอยอริยประเพณี
ก่อนที่คณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน จะได้น้อมถวายภัตตาหารและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์
เป็นภาพความผูกพัน ความอนุเคราะห์เกื้อกูลกันของพุทธบริษัท
ด้วยใจที่ปลื้มปิติในบุญ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนได้ชำระจิตใจให้ใสสว่างและประณีต ด้วยการทำบุญรักษาศีลให้ใจบริสุทธิ์ และบุญที่ได้ทำในครั้งนี้จะส่งผลให้ได้บุญกันครบถ้วน โดยเฉพาะการอุทิศบุญไปยังบรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หากจิตใจของเราผู้ถวายนั้นได้ชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ใบหน้าของบรรพบุรุษก็จะผุดขึ้นมาให้เราได้นึกถึง และแผ่ส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับได้อย่างครบถ้วนอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ กำลังใจอันกล้าแกร่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะสานฝันพระพ่อให้สำเร็จ นั่นคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพื่อให้ผู้คนทั่วโลกได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน วันนี้ BOON NEWS ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พระถาวรถาวโร ประธานสงฆ์ปฏิบัติธรรม ธรรมสถาลิ ประเทศเนปาล ถึงการทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในต่างประเทศ รวมทั้งความสำคัญของต้นสมบัติจักรพรรดิที่หลวงพ่อธรรมชโยเมตตามอบให้ เราไปรับชมรายละเอียดทั้งหมดได้จากรายงานค่ะ
ตอนพรรษาต้นๆหลวงพี่ก็ได้นั่งสมาธิที่ดอยสุเทพหลวงพี่ก็ได้เป็น ชุดหนึ่งที่เข้าไปนั่งหลวงพ่อก็จะคุยเรื่อง เป้าหมายมโนปณิธานของหลวงปู่ หลวงพ่อคุณยายเนี่ย ก็จะเอาวิชากายไปทั่วโลกท่านก็บอกว่าคนทั้งโลกมีเท่าไหร่จ๊ะ หกพันห้าร้อย ล้านคนครับประมาณเออ เนี่ยลูกทุกคนนะ ถ้าพระเราหนึ่งรูป เทศสอนให้คนเข้าถึงธรรมกายเนี่ย ได้หนึ่งล้านคน เราก็ต้องมีพระ หกพันห้าร้อย รูปก่อนตายนะลูก จะต้องให้คนเข้าถึงธรรมกายให้ได้หนึ่งล้านคน มันก็ติดอยู่ในใจตลอดเวลาว่าเออ เราจะต้องมีส่วนที่จะทำให้คนได้เข้าถึง ธรรมกายให้ได้สอนเรื่องส่วนกลางกายให้เขาได้รู้ว่า นิพพานอยู่ตรงไหนเข้าถึงได้อย่างไรเนี่ย ก่อนตายเราจะต้องมีส่วนร่วมให้ได้หนึ่งล้านคน การไปทำหน้าที่เผยแผ่ในแต่ละครั้งเนี่ย ก็คือเราไปในถิ่นที่เรา ไม่ใช่บ้านเรายิ่งไปต่างประเทศเนี่ยภารกิจที่ถูกส่งไป ยิ่งหลวงพี่ไปเนปาลเนี่ยก็ หนึ่งภาษาไม่ได้เลยนะ มาเปรียบเทียบตัวเองก็เหมือนกับคน พิการสามอย่างตาบอดหูหนวกเป็นใบ้ ตาบอดก็คือคือเราออกจากที่พักเราก็ไม่รู้ว่าซ้ายมือเราจะไปไหนขวามือเราจะไปไหน หูหนวกก็เพราะฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่อง เป็นใบ้ก็เพราะจะสื่อสารจะพูดอะไรเขาก็ แทบแทบจะไม่รู้เรื่องนะฮะ ทีนี้เราจะเผยแผ่ยังไงก็เอาตัวเรานี่แหละไปเผยแผ่ คือก็นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาท่าน ออกไปเผยแผ่แต่ละครั้งก็ไม่มีคนรู้จักพุทธเจ้าคือใครพุทธศาสนาคืออะไรเนี่ย พอไปคนก็เห็นแล้วก็เออศรัทธาแล้วก็ค่อยมา สอบถามธรรมะค่อยมาว่าเรามาบวชเพราะอะไรต่างๆก็จะได้มีโอกาสเผยแผ่ธรรม อย่างหลวงพี่อธิบายก็อธิบายเหมือนยายเลย เอ่อทำไมต้องทำตรงนี้ก็เหมือนบุญ ชีวิตเราก็เหมือนเรือนะ บุญก็เหมือนน้ำ วิบากกรรมเก่าเราก็เหมือนตอไม้ที่อยู่ใต้น้ำถ้าเมื่อไหร่บุญมันลดเรือก็ไปต่อไม่ได้มันชนตอเราก็ต้องเติมบุญเติมบุญจากอะไรทานศีลภาวนาดังนั้นเราก็ มาที่นี่ก็ต้องมาทำทานมารักษาศีลมาเจริญภาวนาก็สอนแค่นี้ เขาก็จะมาทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาแล้วก็ชวนเขานั่ง เขาจะถามว่านั่งยังไงอย่างเงี้ย เราก็นั่งไปด้วยกัน แค่นั่งไปด้วยกันยิ้มๆเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้ว กลับมาเวลามีปัญหาเราก็ไปหาหลวงพ่อท่านก็บอกลูกเอ้ยไม่มีที่ไหนไม่มีปัญหา นะผู้นำประเทศก็มีปัญหา ปัญหามีก็แก้ไป งานเรามีก็ทำไป บุญก็สร้างไป นะ ส่วนปัจจัยก็ ให้เราเชื่อมั่นในบุญ เวลาเราสร้างบุญแต่ละครั้งก็ ท่านก็จะให้หลักวิชาว่าก็ต้อง ให้มีใจที่ผ่องใส นะแล้วก็ทำโดยศรัทธา อย่างหลวงพ่อพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยากเช่นไปจัดบวชพันรูปเนี่ย คนมาสมัครสามใบสมัคร สามพัน น่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเรายังไม่รู้ว่าใครจะมาสมัครเลย แต่หลวงพ่อบอกเออไปจัดบวชนะลูก หรือตอนเราบวชเณรแก้ว หนึ่งหมื่น รูปเราก็ไปกราบหลวงพ่อเนี่ยยังจำได้เลยก็คิดว่ายอดคงไม่ถึงอ่ะอย่างมากก็คงได้แค่สัก หกพัน พอไปกราบหลวงพ่อพ่อธรรมะก็บอก ลูกหลวงพ่อว่าจะเกินหมื่นนะ แล้วมันก็เกินหมื่นจริงๆก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน ก็ทำให้เรา เราก็เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นนะ เออปลื้มใจนะปลื้มใจว่า เราก็ได้ ใช้ร่างกายเราเนี่ยนะให้หลวงพ่อได้ ใช้งาน แทนมือแทนเท้าท่านเพราะหลวงพ่อจะเอาวิชาทางกายไปทั่วโลก ตามที่หลวงปู่สั่งคุณยายมาเนี่ย แล้วหลวงพ่อก็จะเอาไปทั่วโลกจริงๆท่านก็ต้องอาศัย กายของนักรบก็คือลูกพระ ที่จะไปเป็นเจ้าวาดศูนย์สาขาทั่วโลกนี่แหละ ซึ่งเราก็มีสองร้อยกว่าศูนย์ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน อาหารการกินก็ไม่ง่ายเลย อย่างพระอาจารย์เจ้าคุณวิชาเนี่ยท่านก็เป็นคนภาคใต้นะแต่ต้องไปอยู่เชียงใหม่อาหารการกิน ไปเจออึ่งชัยโยเงี้ยคือ อึ่งที่มันยกมือขึ้นเหมือนท่าคนวิ่งเข้าเส้นชัยลอยอยู่ใน หม้อแกง คือมันมันมันไม่ง่ายแต่ทุกคนไปอยู่จนพัฒนาวัดได้ จนมีพระเณรเป็นสิบเป็นร้อยรูปขึ้นมาได้ทั้งหมดนี้จากจุดเริ่มต้นย่ามเดียวทั้งนั้นเลยนะกับเป้าหมายมโนปณิธาน อยู่เนี่ยต้องอดทนถูกด่าเนี่ยเชื่อมั่นว่าทุกคนถูกถูกด่ามาหมดเจ็บไข้ได้ป่วยปางตายมี คือไปนี่ต้องพูดว่า ไม่ได้คิดว่าเอ้ยตัวเองตายเนี่ย มันมัน จะกลัวไหมอะไรเงี้ย คือขอให้ได้ไปทำงานพระศาสนาว่าจะมีส่วนหนึ่งในการเอาวิชากายไปทั่วโลก นั่นแหละก็คือ หัวใจมโนปณิธานของพระที่ไปทำหน้าที่เผยแผ่ ทุกคน เสร็จแล้วหลวงพ่อธรรมะเมื่อก่อนให้เมตตาให้พวกเราไปกราบทุกเดือนอะไรเงี้ย พอกราบเสร็จพอเราเล่าเรื่องงานเรื่องอะไรเสร็จบางครั้งท่านก็มอบต้นสมบัติด้วยตัวของท่านเองท่านก็เอาปัจจัยใส่ซองมาแล้วก็ พอก็จะพนมมือเงี้ย จบเหนือหัวเสร็จแล้ว หลวงพ่อให้เป็น ต้นสมบัตินะลูกนั่นแหละคำว่าต้นสมบัติเกิดขึ้น เวลารับมาเราก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยนี่เป็นต้นสมบัตินะ มันก็จะตักไม่พร่อง ครั้งนี้หลวงพี่ว่าการที่ทุกคนจะได้มีส่วน ร่วมบุญกับหลวงพ่อ ต้นสมบัติเนาะ ก็คือการที่เอาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่ง เนาะก็รวมบุญกัน หลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนหลวงพี่จำคำนี้ หลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนได้บุญกับหลวงพ่อด้วยเพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ ในสังสารวัฏนี้ก็คืออบายภูมิทั้งสี่และสิ่งที่จะทำให้เรารอดพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ คือศูนย์สาขาวัดธรรมกายนะ เราจะมีหลักประกันอะไรว่าเราจะไปเกิดที่ไหนในโลกล่ะ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยขอว่าเราไปเกิดที่ไหนในโลกก็ขอให้มีศูนย์สาขาวัดธรรมกายเถอะเพราะจะได้มีแหล่งที่ทำให้เรา ได้สร้างบุญให้เรา รอดพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่เพราะ นรกสวรรค์เปรตอสุรกาย สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันน่ากลัวมันยาวนาน ถ้าเราไม่มีศูนย์อ่ะเอาง่ายๆเลยนะ ไม่มีศูนย์สาขาเราอยู่ในอเมริกาในยุโรปอ่ะ เราเกิดมารวยฟรีเลยนะแล้วรวยตรงนั้นเรามีหลักประกันอะไรว่าเราจะไม่ไปเกิดในอบาย เคยกินเหล้ามา เคยผิดศีลไอ้นู้นอันนี้มาเคยฆ่าสัตว์มา เฮ้ยเราจะแทบไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะ ดังนั้นครั้งนี้หลวงพ่อท่านได้มีส่วนทำบุญต้นสมบัติท่านเปิดโอกาสให้ลูกๆทุกคนนะ ได้มีหลักประกันในสังสารวัฏของเราไปทุกชาติ เราทำบุญกับหลวงพ่อเอาบุญกับหลวงพ่อในการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกนั่นคือหลักประกันความปลอดภัยในสังสารวัฏของเรา ก็ลูกก็กราบขอบพระคุณพระเดชคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตา ให้ ลูกทุกคนได้ มีส่วนร่วม ในภารกิจของ พระเดชคุณหลวงพ่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ช่วยสัตว์โลก ให้พ้นจากกองทุกข์ไปสู่ฝั่งนิพพาน กราบขอบคุณในความเมตตาหลวงพ่อที่ เมตตาเสียสละ อบรมสั่งสอนลูกๆทุกคน ให้ มีจิตใจที่เข้มแข็ง และก็มีเป้าหมายมโนปณิธาน ที่จะ รื้อสัตว์ค้นสัตว์ไปถึงที่สุดแห่งธรรมตามหลวงพ่อไปด้วย ก็ขอบุญกุศลที่ลูกๆทุกคนทั่วโลกได้ สั่งสมมาก็ขอ ถวายบุญให้หลวงพ่อแข็งแรงแข็งแรง ได้เป็นหลักชัย ของลูกๆทุกคนไปตราบนานเท่านานขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
คุณผู้ชมคะ ขณะนี้ศูนย์อบรมทั่วประเทศ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังคึกคักค่ะ เพราะผู้เข้าร่วมโครงการได้ทยอยเดินทางมารายงานตัว เพื่อเข้ารับการอบรมเตรียมความพร้อม ก่อนเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท ซึ่งแต่ละศูนย์อบรมได้เตรียมความพร้อมในการต้อนรับ รวมทั้งเตรียมกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ช่วงนี้เราไปรับชมบรรยากาศการรายงานตัว ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย และธุดงคสถานชลบุรีกันค่ะ โดยผู้สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เดินทางมารายงานตัว เพื่อเข้ารับการอบรม เตรียมความพร้อม ก่อนเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย โดยทุกขั้นตอนในการเข้ารายงานตัว พระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ได้ตรวจเช็คเอกสาร รวมทั้งได้ตรวจสุขภาพ กรอกใบสมัคร วัดส่วนสูง ลงชื่อรายงานตัว และรับอุปกรณ์การอบรม โดยทุกขั้นตอนพระอาจารย์ได้ทำการคัดกรองมาตรฐานอย่างละเอียด เพื่อให้มีคุณสมบัติครบถ้วน ก่อนที่จะเข้ารับการอบรม โดยหลังจากนี้ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านจะได้เข้ารับการฝึกฝนพร้อมทั้งหล่อหลอมในการอยู่ร่วมกันเพื่อสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นพร้อมทั้งได้ฝึกซ้อมกล่าวคำขอขมาผู้ปกครองนั่งสมาธิร่วมกันเพื่อฝึกใจให้นิ่งฝึกความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการรับประทานอาหารและรับบุญต่างๆที่พระอาจารย์ได้มอบหมายซึ่งในระหว่างการอบรมมีพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนบรรยากาศการรายงานตัวเพื่อเข้ารับการอบรมณ ธุดงคสถานชลบุรีผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านได้ลงทะเบียนสัมภาษณ์จากพระอาจารย์นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำสถานที่จัดอบรมและแจกของใช้ที่จำเป็นสำหรับการอบรมก่อนที่คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะผู้ปกครองและหมู่ญาติจะได้ร่วมกันตัดปล่อยผม บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติซึ่งการตัดปล่อยผมและปลงผมนั้นเพื่อแสดงตนว่าเป็นผู้ปรารถนาพ้นจากเพศคฤหัสถ์เตรียมเข้าสู่ความเป็นเพศสมณะเดินตามรอยบาทพระศาสดาและพระอริยสาวกทั้งหลายโดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองศึกษาธรรมะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อเพิ่มความเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก่อนที่จะเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบทในโอกาสต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีจุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมาณวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีจุดบุปผามาลาประทีป โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนทางที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดและร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบ Zoom สวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรและนั่งสมาธิ ก่อนที่คณะสงฆ์และคณะเจ้าภาพจะได้จุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนในช่วงท้ายทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตซึ่งทุกท่านต่างปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ โดยเฉพาะในวันพระนับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านจะได้น้อมอุทิศบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้อุทิศแด่หมู่ญาติอันเป็นที่รักที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วยค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสังวร ธรรมสังวโร ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรแอช แพเทล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนท่านประธานและสาธุชนได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นกิจกรรม Small Group โดยในวันนี้กัลยาณมิตรสุรินทร์จตุรพิษได้ให้ธรรมะเกี่ยวกับพื้นฐานของการทำสมาธิ การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ แก่ชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้ธรรมะ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และส่งเสริมการปฏิบัติธรรมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนในภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้ปฏิบัติธรรม ภาคบ่ายร่วมกัน จากนั้นได้รับฟังปกิณกะธรรมจากพระอาจารย์วสุภูรินาโค เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ในส่วนของโรงเรียนสอนภาษาไทยได้เปิดสอนในระดับกลาง โดยมีกัลยาณมิตรทันเลธิทำหน้าที่เป็นคุณครูอาสา สอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่น ซึ่งเน้นเรื่องการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง โดยชาวท้องถิ่นให้ความสนใจในการเรียนภาษาไทยเป็นอย่างมากค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ทั้งยังได้สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เตรียมความพร้อมของใจเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจ อันจะส่งผลให้กำลังใจเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรเอ็นดู และกัลยาณมิตรทวีเขียวชะอ้อน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ให้พร ส่วนสาธุชนได้ร่วมกันอธิษฐานจิตและอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ต่อมาได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อสร้างทานบารมี สั่งสมเสบียงบุญให้เกิดขึ้น ขั้นตอนนี้ถือเป็นการให้อายุพระพุทธศาสนา เพราะเป็นการถวายความแข็งแรงแด่คณะสงฆ์อายุวรรณะสุขะพละ ก็จะเกิดขึ้นแก่ผู้ถวายเช่นเดียวกัน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรม ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวสารงานบุญ เพื่อให้ทุกท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อมาสั่งสมบุญใหม่ร่วมกัน ทั้งยังได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้บุญนิวส์มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดหนองคาย อันดับที่สอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สาม จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่สี่ จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ห้า จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่หก จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่เจ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่แปด จังหวัดแพร่ อันดับที่เก้า จังหวัดลำปาง และอันดับที่สิบ จังหวัดนครพนมค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง นครหลวงสิบ อันดับที่สอง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวงห้า อันดับที่สี่ นครหลวงหก อันดับที่ห้า นครหลวงเก้า อันดับที่หก นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบสอง อันดับที่แปด นครหลวงสิบหก อันดับที่เก้า นครหลวงสิบเอ็ด และอันดับที่สิบ แก้วภูธรหนึ่งค่ะ และในช่วงท้ายนี้นะคะ บุญนิวส์มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยยอดสวด เจ็ดพัน ล้านจบ สวดแล้วสามารถส่งยอดสวดได้ที่ for better world dot com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีรับมอบต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ สิบสอง แก่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก สองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมต่างประเทศ หนึ่งร้อยเก้า ศูนย์ ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ หรือสามารถสอบถามผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดได้นะคะ และขอเชิญร่วมพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวแด่คณะพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเริ่มพิธีกรรมในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และขอเชิญร่วมบุญจัดพิมพ์ปฏิทินปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นชีวิตดีๆ กับบุญแรกแห่งปี โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ณ ห้องรับบริจาควัดพระธรรมกาย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สาม สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ค่ะ และขอเชิญร่วมสร้างปัญญาบารมี ด้วยการเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์หนังสือบาลีเบื้องต้นหนึ่ง เรียนไวยากรณ์ และการแปลด้วยตนเอง หมดเขตจารึกชื่อในวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดสนใจสามารถร่วมทำบุญได้ที่ห้องรับบริจาควัดพระธรรมกาย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปี จังหวัดกาญจนบุรี และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษทั้งหลาย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณถนนสองแคว สกายวอล์ก เมืองกาญจนบุรี พิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด และ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง แปด สอง เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อติสันเตปิ นาฏมะเส ไม่ควรไว้วางใจคนแกล้งทำสงบเสงี่ยม สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ